สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมมากีต้าน้อยเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ MEM 2100W นี่ คันเร่งเป็นลักษณะ2 step เลย นี่ฮะกำเร่ง2 step นะเรียกรอบได้นะ MEM 2101 นะครับ 2101 นะครับ อ่ะเอางี้เดี๋ยวรีวิวก่อน ตัวนี้เป็นมากีต้าน้อยที่น้ำหนัก3กิโล8ขีดนะครับตัวตนของเขาก็คือโรบินนั่นแหละแต่พอเปลี่ยนเป็นสีเขียวเนี่ยจะเป็นมากีต้าสวิตช์กดดับตำแหน่งนี้นะครับน้ำหนัก3โล8ขีดนะฮะคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่ชอบแบบว่า3โล8ขีดขายดีมากเลยแต่ว่า พี่ๆสั่งมาหลายคนแล้วของมันน้อยไงของมันน้อยนะครับ นี่นะฮะ เอาราคาก่อนนะแบ่งปันเลยนะตัวนี้นะเอาไป 3,300 รวมส่ง 3,300 รวมส่งของแถมมีใบมีดสายสะพายให้บางย่ามีละเดิมๆญี่ปุ่นอยู่นี่ นะครับ เครื่องฟิตติดง่ายนะครับอะไรมีรองรับให้นะครับถังผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยเห็นไหม สวยนะครับ ตัวนี้ เผื่อใครสนใจนะเครื่องพร้อมใช้งานมีประกัน120 วันและดูแลท่านตลอดอายุการใช้งานนะครับ เครื่องติดหมดละ สวยๆเลย เดี๋ยวลองให้ฟังเสียงดูสักนิดนึงนะฮะ ใหญ่เครื่องแน่นๆเลยติดแล้วเอาชกลงนะครับ นี่เสียงเพราะๆเลย3โล8ขีดพี่น้อง ดับเครื่องโอเค เผื่อใครสนใจนะครับสั่งซื้อได้เลยนะครับเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะพี่สวัสดีครับ